สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาหักแหนงหน่อไม้น้อยค่ะ มาจ้า มาหักนำกันเลยเนาะค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปหลายมื้อพอสมควรค่ะ แหนงงามๆเลยจ้าเนี่ย เบิ่งแน่จ้านี่ งามแฮงแฮงจ้า มาจ้า มาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง อุ้ย หลายคักแหนงหน่อไม้นะจ้า หน้าน่ะสาวเพิ่นตัดไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามแฮงจ้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มีแต่แหนงนี่งามๆเลยจ้าเนี่ย หักนำกันม่วนๆเลยจ้านี่ อุ้ย หลายค่ะหลาย เบิ่งแน่นี่ แหนงนี่ โอ้ สุดยอดจ้า มามามาหักนำกันจ้า เบิ่งแน่จ้า งามๆเลยจ้าพี่น้อง อุ้ย นี่หลายค่ะ จับเอา จับเอาเลยจ้า มีแต่แหนงหน่อไม้งามๆเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ หลายขนาด แกะทุบๆแล้วก็ต้มเนาะค่ะ เนี่ย เบิ่งแน่แหนง นี่จ้ะ เต็ม หลายแฮง งามๆจ้า นี่จ้า หมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ได้พอแกงอยู่เด้อค่ะ เก็บแค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิออกไปหาแม่ต่ออยู่นากันจ้า ไปจ้า ไปหาแม่จ้า จ้า ไปนากันจ้า ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะจ้า เลาะจ้า ออกจากหักหน่อไม้แล้วไปหาแม่ต่ออยู่นาจ้า เข้านาแล้วจ้า พุ่น ลงหับแล้ว อีลงมาหับแล้ว ลง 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 ลงมาหับแล้ว เข้านากันจ้า โอ้ย ย่างชมบรรยากาศเนาะค่ะ อันนี้ต้นมะยงชิดเนาะค่ะ หนูแดงซื้อมาปลูกค่ะ มะยงชิด มะยงชิด นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ อันนี้บักม่วงแก้วขมิ้นเนาะจ้ะ หนูแดงซื้อมาปลูก อันนี้น่าจะเป็นพริกของแม่เนาะจ้ะ พริกของแม่จ้ะ เพิ่นปลูกพริกเนาะค่ะ กำลังถอนยอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะ หลังจากหายหน้าหายตากันไปหลายมื้อพอสมควรค่ะพี่น้อง หนูแดงก็ต้องมีภารกิจที่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะ รับจ้างหาเงินค่ะพี่น้องค่ะ ลากันไปในภาพบรรยากาศค่ำๆค่ะ มื้อนี้ออกมานาหาแม่เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาหับแม่ไปจับแมงจีซ้อนจีลอค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีแฮงจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงกับบ่าวเม้งแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคำติชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่ให้หนูแดงโดยดีเสมอมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ